สุขสันต์วันสงกรานต์นะ พี่ดูมันดิพิการขาเป๋แบบเนี้ยยังจะมาขายของอีก
ไม่เจียมกะลาหัวตัวเองซะเลย สภาพแบบนี้ใครจะมาซื้อวะ เดี๋ยว เอามาดูดิ ขายอะไรวะ นี่ ไม่ต้องพอด้วย
อันนั้นมันไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันใหม่ให้
ได้อะ เอ้ยเจ็บ
เฮ้ยไอ้เป๋มึงกล้าดีไหมครับลูกพี่กูวะ
เอาเงินเนี่ย ไปหาหมอซะไม่ต้องทอนด้วย
เดี๋ยว ถือว่ามึงใจกล้าดีว่ะกูชอบ เอาเป็นว่ามึงมาทำงานกับกูไหมฮะ
เมื่อวานใครแอบเอามาม่ามากินในออฟฟิศ ไม่รู้หรือไงว่าฉันเกลียดกินนี้ที่สุดอะ
ใคร
บอสคะ คือ เมื่อคืนฉันทำโอทีจนดึกอะค่ะฉันก็เลย แอบกิน
บอสคะยกโทษให้จูสักครั้งเถอะค่ะ จูเขาขยันทำงานทุกวันเลยนะคะ
กฎก็คือกฎรีบเก็บข้าวของของเธอแล้วออกมาซะ
บอสคะคืองานนี้มันสำคัญกับฉันมากเลยนะคะให้โอกาสฉันอีกครั้งนึงนะคะ
บอสครับ แม่จูกำลังป่วยติดเตียงอยู่นะครับ แถมจูต้องหาเงินเลี้ยงน้องชายที่กำลังเรียนอยู่ด้วย จูไม่มีงานนี้ไม่ได้นะครับ
นี่บริษัทไม่ใช่มูลนิธิ อย่ามาหาข้ออ้างดีกว่า เก็บข้าว
แอร์
เอ้าคุณ
คุณลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แอร์แฟนแกเหรอ ดูมีฐานะ โทษนะคะทำงานอะไรเหรอคะ
ทำธุรกิจนะครับ
ธุรกิจเหรอคะ เหมือนแฟนฉันเลยค่ะแฟนฉันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมีหน้ามีตาในสังคมเลยนะคะ จนขนาดที่ว่าคุณวิทยาพงษ์เจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ ยังชวนเขาไปทำงานด้วยเลย
คุณวิชยพงศ์ที่คุณพูดถึงเนี่ย
ผมทำไมเนี่ย
คุณปล่อยฉันนะคุณมาจับฉันทำไมเนี่ยคุณดูชุดฉันด้วยฉันเป็นตำรวจนะ
งั้นเหรอฉันว่าชุดนี้เธอน่าจะสั่งมาจาก Shopee มากกว่ามั้ง
ปล่อย เฮ้ย
คุณสองคนเลิกแสดงได้แล้ว
นี่แกเป็นใครกันแน่เนี่ย เขาเป็นคนขโมยนาฬิกาของผมไปครับคุณตำรวจจับมันไปเลย
ใช่ค่ะดูจากสภาพเขาแล้วเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
จริงๆมันก็ถูกของคุณนะคะ นาฬิกาเรือนนี้มันไม่ใช่ของเขาหรอกค่ะ แต่ว่ามันของพ่อฉันเอง แล้วพ่อฉันเนี่ยก็ได้ให้เขาไว้เป็นของขวัญวันแต่งงานของเราด้วย
นี่คุณสองคนเป็นสามีภรรยากันเหรอ
ใช่แล้วค่ะ คุณบอสเนี่ยเขาเป็นสามีของฉันเอง ส่วนฉันร้อยตำรวจตรีหญิงภักษรพรพรหมรักแท้พอดีว่าสามีของฉันเนี่ยเขาได้โทรมาขอให้ฉันช่วยตรวจสอบการตำรวจของคุณหน่อย ดูๆแล้วนี่ก็
หลังจากที่พ่อเสียชีวิต ฉันก็ได้มาอยู่กับอา ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของพ่อ พ่อเคยบอกฉันว่าอาเขาเป็นคนดี และสามารถดูแลฉันได้
เนี่ยเดี๋ยวเธอนอนที่ห้องนี้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ หนูกลัวความมืดอะค่ะ
ทำไมเธอเรื่องมากขนาดนี้อะฮะ มีที่ให้นอนก็ดีแล้ว ยังจะรีบไปเล่นไพ่ เป็นอะไร
เปล่าค่ะ
หน้าบูดหน้าบึ้งทั้งวัน
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ไอ้บอสอ่ะพาแฟนมาเปิดตัวกับเพื่อนๆนะ
จริงด้วย
ไหนบอกว่าหนูเป็นแฟนคนแรกไม่ใช่เหรอที่พี่พามาแนะนำให้เพื่อนพี่รู้จักอะ
ตักมาได้ไงอ่ะ
นี่เธอคือใครอ่ะ
อ๋อเธอคือ
ฉันก็คือแฟนเก่าพี่บอสเอง แฟนเก่าที่เพิ่งจะเลิกกันไป เลิกกันไปไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะ
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันกับพี่บอสเราก็คุยกันมาตั้งหลายเดือนนะแล้วอีกอย่างในเฟซเขาอ่ะก็ไม่เคยโพสต์หรือว่าพูดอะไรถึงแฟนด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันน่ะไม่แปลกใจหรอกนะที่เธอจะดูไม่ออกเพราะมันก็คือแผนของเขาที่จะทำให้ตัวเองดูโสดอยู่ตลอดเวลามันง่ายต่อการนอกใจไง
เฮ้ยโทษทีว่ะกูมาช้า
โหบอสมึงนี่กว่าจะมาได้เนี่ย
เออนี่ตักแฟนกูเอง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกนะเว้ยที่พาแฟนมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักอ่ะ
นั่นดิปกติเห็นพูดอยู่นั่นแหละพูดประจำเลยจนพวกเราเนี่ยอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอแฟนมึงเนี่ย
เฮ้ย สวยที่คิดอีกนะเว้ย
คุณ
อะไรอีกอ่ะคุณต้องการอะไรอีก เอาไปให้หมดเลย แค่นี้ชีวิตฉันมันก็บาดสมมากพอแล้วฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย
ก็คุณดูนั่นดิแฟนฉันก็ทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะ
นี่แฟนคุณกำลังนอกใจคุณอยู่เหรอ
ฉันวาดฝันชีวิตแต่งงานของพวกเราไว้ทุกคืนเลยนะ
แฟนคุณเป็นตำรวจใช่ไหม
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
เอางี้ คุณอยากแก้แค้นไหมล่ะ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้ากันดีกว่า
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ต้องสนใจหรอกไปก่อนกูเลย ได้เว้ย บอกแล้วใช่ปะไม่ต้องตามมายังจะตื้อตามอีกสุดท้ายแม่เดินมาแป๊บเดียวนี่ขาพลิกซะแล้วทำไมอ่อนแอแบบนี้วะ
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยพาหนูไปตรงศาลานั้นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งรอพี่ตรงนั้นก็ได้
เวนเอ้ยทำไมทำตัวเป็นตัวภาระจังเลยอ่ะ อยากมาก็เดินไปเอง ถ้าไม่เดินก็คานมา แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอ่ะให้โอกาสพี่อีกครั้งนะตั๊ก
หนูให้โอกาสพี่ไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วย
ยังไม่หายโกรธพี่อีกเหรอ
เฮ้ย เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่คุณจะสนใจเบลมากกว่ามันนะ
คุณเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เดี๋ยวสิ
ไม่ละ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว แกควรออกจากบ้านหลังนี้ไปซะฉันไล่แกออก
ไม่นะคะคุณเบล ฉันขอร้องคุณอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันไม่มีที่ไปแล้วอะค่ะ นะคะคุณเบล
ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องนี้ผมจัดการเอง นี่เบล บ้านนี้เป็นบ้านของผม ผมจะตัดสินใจเอง ว่าใครจะอยู่หรือใครต้องออกไป
โอเค งั้นคุณก็เลือกมาเลยค่ะ
Happy birthday เฮ้ย อะไรวะ แค่นี้ก็กดสละ
อ๋อ แค่ทุกคน happy เราก็ดีใจแล้วแหละ
เฮ้ยไงกูบอกแล้วไม่โกรธหรอกเนี่ย ไม่โกรธหรอกทุกคนมาไว้ไหม
เอาไปลุย
ฉันเป็นคนนิสัยง่ายๆ ที่เพื่อนๆต่างก็ชอบ เวลาที่ฉันอยู่กับแฟนเก่า อะไรที่ฉันทนได้ ฉันก็จะทน มา เป่ายิง
ชุบ เย้ คนแพ้ต้องลบเครื่องสำอางนะ แกเตรียมตัวถ่ายรูปลงเฟซกัน ลบเลย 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 ลบเลย
เฮ้ย โจรเข้าบ้านนี่หว่า ต้องจัดการละ เฮ้ยนี่ไงไอ้โจร
เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
นี่ คุณก๊อฟ
คุณแอร์
เอ้า คุณเข้าบ้านฉันมาได้ไงอะคะ
เดี๋ยวนะคุณ นี่มันบ้านของผม
บ้านคุณ
นี่แม่ แม่เอาบ้านผมไปปล่อยเช่าเหรอ
ก็บ้านมันว่างอยู่ แม่ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมไง อีกอย่างเนี่ยเด็กผู้หญิงนี่ก็ดูปลอดภัยดีนะ แม่ไว้ใจให้เธอเช่าเองแหละ
อ่ะนี่ แม่ ผมจะคืนค่ามัดจำของคุณทั้งหมด คุณย้ายออกไปซะ